ครับ
ล่าสุด teaser อะไรอะไรปล่อยออกมาแล้ว
อ่า
เออเพราะมันใกล้แล้วใช่ไหม
โปสเตอร์ตัวละครหรือเปล่า
โปสเตอร์ออกมาพร้อมหมดแล้วเริ่มเฉลยมาทีละคนแล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไง
โปสเตอร์โปสเตอร์ทุกอย่างออกหมดละ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเราจะได้ดูเมื่อไหร่
เหลืออีก ประมาณคนสองคนสามคน
อืม
อ่า
ใช่ครับ
เราจะได้ดูเดือนหน้าผมวันที่ยี่สิบหก
อ่ามันตื่นเต้นมั้ย
ครับผม
เออ
เพราะหลายคนค่อนข้างคาดหวังอ่ะไบเบิ้ลก่อน
ตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่า
แค่เดียว
คือเราทุกคนนะครับทุกคนแบบว่าเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากเลยรวมถึงนักแสดงน้องๆพี่ๆทุกคนที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ ทีมกล้องผู้กำกับเอยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเททุ่มใจมากแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีแล้วผมก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะให้แฟนๆดูแล้วก็รับชมไปด้วยกันครับผม
ไบเบิ้ลพูดชัดเนอะ
ขอบคุณครับ
อย่าแซวน้อง
ไม่พูดชัดจริงๆตกใจเลยเนี่ย
ไปเรียนมา <laughs>
พูดชัดขึ้น
ไปเรียนมา
เออ
ไปเรียนมา
อ่ะแล้วด้วยความที่น้องเจดเป็นน้องใหม่
น้องน้องเจดครับ
อ่าน้องน้องเจเป็นน้อง
เออยังไงบ้าง
เป็นยังไง
ใหม่
พี่ไบเบิ้ลเขาดูแลยังไงบ้างกับในวงการนี้
บ้างคะน้อง
อะไรนะฮะ
กับเส้นทางนี้พี่ไบเบิ้ลเขาดูแลยังไงบ้าง
มีมีสอนเราไหมคะ
อ๋อพี่ไบเบิ้ลเขาก็ดูแลเราอย่างดีครับเขาก็สอนว่าตรงนี้ตรงนี้ไปไปตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ห้อง
อืม
ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเออ
แต่งตัว
การแสดงอะไร acting ของความเป็นซีรีส์ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ผมว่ามันก็เหมือนกันแหละครับการแสดงก็ก็ก็คือการแสดงแหละเราก็
อืมมันไม่ได้ต่าง
เราก็ สมัยเนี้ยปัจจุบันเนี้ยละครกับหนังกับซีรีส์ทุกอย่างอะการแสดงมันเหมือนกันแล้วครับ
ใช่
ใช่แล้วก็เราก็แค่ศึกษาตัวละครแล้วก็เล่นไปตามบทบาทแล้วก็ ก็ก็สนุกไปกับมันแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเจอก็คือ เราแบบได้เจอ production ที่ ใช้ภาพแสงสีในการช่วยเราเล่าเรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อื ม
เรื่อง four minutes อ่ะเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า ดูหลังมอนิเตอร์แล้วมันว้าวอ่ะบางทีอ่ะอืมเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมันจะออกมาดีครับ
อืม อืมอย่างต้องมาร่วมงานคู่กันอ่ะมันต้องปรับตัวกันยังไงบ้างเพราะว่าต่างคนก็ต่าง
ว่ามันจะ
มาเจอกันครั้งแรก
มาคนละเออมาคนละแนวอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆก็ มีโอกาสได้เจอไบเบิ้ลก่อนหน้านี้เป็นเป็นเป็นปีๆแล้วครับก็คือคานิว่านี่แหละครับ
อืม ใช่
อ่าใช่เขาเลี้ยงแมวเขาเขาเลี้ยงแมวที่ดีเราเลี้ยงแมวมากขนาด
ใช่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกัน
ใช่
เราจำได้
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่ก็เอ่อได้เจอกันแล้วก็ได้รู้จักกันได้คุยกันบ้างครับแต่ว่า พอได้มาเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะก็ หลังจากนั้นก็คุยกันมากขึ้นเพราะว่าเราก็ทั้งเวิร์กช็อปด้วยกันอยู่กองมันก็มีแค่แบบเราสองคนซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้มารู้ว่าเออโชคดีที่แบบ
อืม ครับผม อืม
น้องชอบอะไรคล้ายๆเราแทบจะทุกอย่างเลยครับ
อืม
หลายๆอย่างเป็นแบบ สมมติว่าเรื่องแบบนาฬิกาเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกับน้องเรื่องนั้นได้หมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโห ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอะไรเหมือนกันแต่ต้องมาเล่นด้วยกันนะครับ
อืม
อ่าอย่างไบเบิ้ลอ่ะพอเรารู้ว่าต้องมาเป็นเจดแล้วพอได้ร่วมงานจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นอย่างที่เราคิดมั้ย
คือผม ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเขาเป็นคนเก่งนะผมเพราะด้วยด้วยอ่าโปรไฟล์ของเขาด้วย port ของเขา แล้วพอได้มาเวิร์กช็อปกับเขาครั้งแรกเนี่ยผมรู้รู้เลยว่าแบบ เฮ้ยเขาของจริง
อ่ะยังไงยังไงยังไง
ของจริง
ของจริงคือคือยังไงขยายความ
ของจริงคือแบบว่าเวลาเราเวิร์กช็อปกับใครเนี่ยมันมันเป็นการคล้ายๆบอกว่า give and take
อืม
แล้วก็เขาให้เยอะมากเลยผมรู้สึกว่าแบบผมรับรู้หรือว่า
ส่งส่งมาให้เราเยอะ
ใช่ครับเขาเขาส่งให้เราเยอะเราผมรู้สึกว่าผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นซีนอะไรเราจะเราจะถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างแบบได้อยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็พอเรามาแบบเริ่มสนิทเราก็คุยกันได้ทุกอย่างครับผมคือพอเราพอเราแบบเปิดใจหลังจากที่เวิร์กช็อปหลังจากที่
อืม
ice breaking แล้ว เราผมรู้สึกว่าผมถามเขาได้ทุกอย่างครับผมเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตด้วยครับผม
อืมอย่างพอเรื่องราวโปรเจกต์เนี้ยมันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วค่อยสะดุดอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้มันจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันมีความกดดันไหมกับความคาดหวังของคน
มาก
เออ
มากครับผมเอ่อมันเป็นเรื่องที่สองของผมเอง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะเป็นนักแสดงนักแสดงนำ ผมก็รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงเอ่อนำเนี่ยมัน
เหนื่อยกว่าเยอะเลย
มัน เหนื่อยกว่าเยอะ
เหนื่อยไหม
ใช่ผมแล้วแบบคนดูจะอยู่กับเรา เอ่อไปตลอดอะคือแบบคนดูจะอยู่กับเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยเราจะต้อง ผมแค่รู้สึกว่า เราต้องจริงใจกับมัน มากเลยผมแล้วผมรู้สึกว่า เราต้องเคลียร์กับอ่า objective กับ motivation ของตัวละครแค่นั้น
อืม
อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแบบเรื่องแรกแต่ว่ามันก็แค่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วเพราะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครตัวนี้จะอยู่กับคนดูไปนานกว่าครับผม
อืมอืมเรามีการจับมือกับพี่เจตไหมเพราะว่าเขาก็นำพร้อมกับเรา
ใช่ครับผมคือ เหมือนเรา
ก็เป็นเรื่องที่สองของผมเหมือนกันครับ ก็
แป๊บนึงไปเล่นอะไรมาก่อนเรื่องแรกอะ
ตื่น
เรื่องที่สองคืออะไร คือการใจไบเบิ้ลจับมือพี่เจตยังไงบ้างเพราะว่าเขาเราต้องเป็นคู่นำด้วยกันทั้งคู่
ผมว่ามันเป็น มันเป็นการแบบว่าทีมเวิร์กมากกว่าผมเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้มีใครนำใครคือแบบเราเดินทางไปด้วยกันเรา work กับมันไปด้วยกันมากกว่าผม
อืมอ่ะพี่เจตแม้ประสบการณ์การละครเราก็เยอะแต่พอมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นแนวใหม่ๆเลย
ครับ จริงๆในทางการแสดงผมว่ามันเหมือนกันครับ
อืมอืม
เราก็เปลี่ยนไปตาม character ที่เรารับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในสิ่งที่เราไม่เคยเจอบางทีคือ สมมุติว่าเราเล่นละคร มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะเจอนักแสดงบางคนที่เราเคยเจอแล้ว หรือว่าวิธีการแสดงที่เราคุ้นชิน แต่ว่าพอมาเล่นกับ Be On Cloud มาเล่นกับไบเบิ้ลอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการแสดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คือค่อนข้างจะ ผมผมผมอยากจะชมทาง Be On Cloud ว่าเขาแบบมีทัศนคติเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับการทำงานดีมากๆ เพราะว่า คือ ต้องเล่นให้ดีต้องเล่นให้ได้ต้องเล่นให้เก่ง เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนของ Be On Cloud เป็นคนมีฝีมือหมด แล้วก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักการแสดงทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะผมผมผมก็เซอร์ไพรส์มากว่านี่เรื่องที่สองเองครับ แล้วเล่นได้ขนาดเนี้ย ผมว่าเก่งมากแล้ว เรื่องที่สองผมอ่ะผมยังพูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ
เออเขาพัฒนาเขาพูดไทยชัดนะ
ครับผม ใช่ไม่ได้
นี่ไทยชัดมาก
ขนาดผมเป็นคนไทยผมยังพูดไม่ชัดเลยตอนนั้นอ่ะ
เอ้า บทบาทดิ
อ่า
ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าอยากชมน้องๆเอ่อที่ที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้คือในฐานะรุ่นพี่ที่เป็นแบบว่าผมต้องแบบอ่ารับเป็นนักแสดงนำแล้วเขามาเป็น
มันต้อง
support cast
ต้องขยับอ่า
ผมก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกแต่ว่าก็ก็อยากให้แบบทุกคนทำงานเป็นทีม แล้วหลังจากที่ผมเห็นว่าน้องๆเนี่ยเขาจริงใจแล้วก็เขาใส่ใจไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปปั้นหุ่นผมรู้สึกแบบสบายใจมากเลยว่าแบบเฮ้ยทีมทีมมันดีเนี่ยมันมันดีมากเลยที่ทุกคนที่เขาเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยเขาทุ่มเททุ่มใจ
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเห็นในโปสเตอร์ teaser ว่ามัน มันสุดยอดจริงๆ
อ่า
ใช่ครับผมทุกคนสามารถแบบว่าปั้นหุ่นเข้า character ได้ดีมากเลย
เพราะหลายคนมองจากโปสเตอร์แล้วไม่สามารถเดารู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงให้
ใช่ครับใช่
BibleWichapas spoil นิดนึงที่ไม่โดนหักเงิน อ่ายังไง
สี่นาทีนะครับผมเป็นเรื่องที่ สนุกมาก
มันเกี่ยวกับอะไรก่อนนิดนึง
ผมแสดงเรื่องนี้ครับผม พี่เจษก็แสดงเรื่องนี้ครับผม เราเล่นเป็นตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องนี้
อ่า อ่าสุดท้ายแล้วหลายคนจับตา เอ็น ซี
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็น Be On Cloud เขาเล่นจริงไม่ได้เสมือนจริงแต่เล่นจริงยังไงบ้าง
อืม อืม รู้สึกว่าของเราเป็นเรื่องแรกไม่ไม่ใช่เรื่องแรกสิโทษทีของเราอาจจะเป็น เรื่องที่ใช้ ใช้สิ่งเนี้ยที่ซึ่งเกิดขึ้นทุกวันในโลกจริงเนี่ยมามาเล่าเรื่องดำเนินเรื่องครับผม อืม ประมาณนี้
พี่เจษ
ครับ
เอ็น ซี เป็นยังไง
เราก็มองเป็นการแสดงครับ แล้วก็จริง ๆแล้ว ผมว่า เอ็น ซี อยู่ในจุดที่เหมาะสมและถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของ safety อะไรต่างๆ คือ คือทาง Be On Cloud ก็ก็ทำให้เราเต็มที่ทำให้เรารู้สึกแบบเอ่อ comfort ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆจริงๆเนี่ยตอนนี้ถ่ายไปหมดแล้ว
อืมใช่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันก็มันก็เป็นหนึ่งในการแสดงที่ที่โอเคเราอาจจะไม่เคยได้ทำในละคร แต่พอมาทำอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นอะไรเงี้ย
ครับผม
ไม่ได้มองว่ามันเป็น เอ็น ซี หรือมันเป็นอะไร ผมว่ามันมันมันก็เป็นการแสดง
สวมบทใช่
เหมือนกันนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นผมขอฝากอีกนิดนึงครับผมว่าเห็นในทวิตว่ามีคนงงกับ กับ Sultrier
อ่า
อ่า
เวอร์ชันเวอร์ชันที่แบบผมว่าแบบเวอร์ชันร้อนแรงมากขึ้น
อ่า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 
ครับผมก็มันเป็นสามพยางค์นะครับผม Sultrier
Saltier
Sultrier ใช่ครับผม
Saltier
ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนสามารถจะรับชมแบบร้อนแรงได้ครับผม
เราอ๋อมีหลายอ๋อมีสองเวอร์ชัน
ครับผม ใช่ครับผม
มีเวอร์ชันที่เอ่อจะจะอยู่ในทีวีครับก็คือจะจะเป็นของช่องวัน
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็ในแอปวิวอันเนี้ยคือเวอร์ชันที่ไบเบิลบอกก็คือ
ใช่ครับ
Saltier
ใช่ครับ
อ่า
ก็เป็นเอ่อ ใช้คำว่าอะไรอ่ะจะมีบางฉากที่ไม่มีในทีวีแล้วกันครับผม
เวอร์ชันที่ อ่า
แน่นอน
เวอร์ชันที่ไม่ได้ถูกตัดแบบตัดเพื่อทีวี
อืมหมอนน่าจะจิกไม่พอเพราะร้อนแรงมาก
อ่า
อ่ะฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ครับ four minutes จะได้ดูวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับผมก็อ่า on air เวลา
อาจจะค่อยแจ้งทีก็ได้
ห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า
อ่าครับผม
แต่ว่า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ชัวร์ๆครับ ก็เราถ่ายทำกันไปเหลืออีกประมาณ สองสาม คิวก็ปิดกล้องแล้วครับ
อืมใช่ครับ
ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ อย่างที่ผมบอกทั้งนักแสดงทีมงานแล้วก็อะไรต่างๆนานาคือค่อนข้างจะแบบ ตื่นตาตื่นใจสำหรับผมมากๆเลย แล้วก็เราดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ที่ได้ทำงานกับไบเบิ้ลแล้วก็ น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนด้วยครับ ก็ฝาก four minutes ด้วยครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ
ครับผมขออนุญาตฝากเป็นภาษาอังกฤษเนาะสำหรับ Inter fan um guys don't forget um four minutes will be out next month on the twenty-sixth.
อ๋อน่ะ
You can watch it on channel one thirty-one or Viu, the streaming platform. Uh, for the Salt Fear version, we all worked very hard. Uh, Jade and I, we put our hearts into this, and so did the team and all the other co-stars and uh, other supporting cast. So we would love your support, guys. So don't forget to check it out next month.
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป